บุคคลสี่จำพวกที่พระพุทธเจ้าทรงจำแนกไว้มีอะไรบ้างมาฟังคลิปนี้กัน หนึ่ง บุคคลผู้มืดมาแล้วมืดไปหมายถึงบุคคลที่เกิดในตระกูลต่ำยากจนมีความเป็นอยู่ที่แร้นแค้นเพราะในอดีตชาติทำบุญมาน้อยและหากชาตินี้ไปทำชั่วผิดศีลเข้าอีกตายไปย่อมไปสู่อบายภูมิสี่ก็คือนรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉาน สอง บุคคลผู้มืดมาแล้วสว่างไปหมายถึงบุคคลที่เกิดมาในตระกูลต่ำมีความเป็นอยู่ที่ลำบากแต่ก็หมั่นทำบุญประกอบคุณงามความดีอยู่เสมอละโลกแล้วย่อมไปสู่สุคติโลกสวรรค์ สาม บุคคลที่สว่างมาแล้วมืดไปหมายถึงบุคคลที่ทำบุญมาดีมาเกิดในตระกูลสูงมีฐานะความเป็นอยู่ดีรูปร่างงดงามแต่ประพฤติชั่วผิดศีลตายไปย่อมไปสู่อบายภูมิสี่ สี่ บุคคลผู้สว่างมาแล้วสว่างไปหมายถึงบุคคลผู้เกิดมาในชาติตระกูลดีมีฐานะรูปร่างหน้าตาดีในชาตินี้หมั่นประกอบบุญกุศล รักษาศีลเป็นประจำเมื่อละโลกแล้วย่อมไปสู่สุคติโลกสวรรค์เราเกิดมาแล้วในชาตินี้ไม่ว่าจะมืดมาหรือสว่างมาก็เป็นเพราะผลกรรมในอดีตที่เราไม่สามารถไปแก้ไขอะไรได้แล้วเราจึงควรหมั่นสั่งสมบุญรักษาศีลประกอบคุณความดีอยู่เสมอเพื่อที่ว่าเราจะได้เป็นผู้สว่างไป ฝากแชร์คลิปนี้เป็นธรรมทานกันด้วยนะขอเจริญพร